ฮนาดูเซ็ตสวัสดีครับเป้คร
สวัสดีครับ บัมครัับ
บ
มา
โอ้โห วงนี้
ครับ
ต้องบอกว่าผมชอบ
ครับ
ส่วนตัว
ครับ
SHINee
นี่
ชอบมากวงนี้ผมผมชอบมาก
เรื่องเต้นต้องให้เขาครับวงนี้
เก่งมาก
ครับ
เต้นแทมินนี่แบบว่าโอ้โหโหดจริงๆเพราะว่าออกโซโล่มาแล้ว
ครับ อืม
หลายเพลงเลยเก๋ทุกเพลงเพลง
อืมอืม
Move นี่แบบว่าผมชอบมากแบบว่า slow <laughs> แบบว่า
ครับ
โอ้โหเต้นช้าแต่แบบเท่เพราะ
ครับ
tempo เพลงมันช้าอันนี้กลับมาแบบว่า
อืม
comeback
อืม
เพราะว่าอีกสามคนสมาชิกในวงเนี่ย
กลับมาจาก
กลับจากทหารแล้ว
ครับผม อืม
เกณฑ์ครบแล้วเออของเกาหลีเนี่ยเขาจะมีเกณฑ์ทหารนะอันนี้ก็เข้ากรม
อืม ครับ อืม
ครบไปแล้วเหลือเหลือแทมินคนเดียวเออมาร์คเน่น้องเล็กยังไม่ได้เข้าที่เหลือสามคนเขาออกมาหมดแล้วก็เลยแบบ
ครับ อืม
comeback
ครับ
กลับมาแล้ว เอส เอ็ม Entertainment รู้อยู่แล้ว SHINee นี่ผมบอกก่อนเลยว่าชอบทุกเพลง
อืม
เพลงดี
ครับ
ทุกซิงเกิล
อืม
ทุกอัลบั้มเพลงดีมากตั้งแต่แบบ Replay
อืม
ตั้งแต่เดบิวต์ยุคโบราณเลยคือแบบว่าโอ้โหแล้วอยู่มานานวงนี้เนี่ยแบบว่าใช้ได้
ครับ
อ่ะทางบ้านพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม go เน่
อืม
เฮ้ยไมเคิล <laughs>
<laughs>
โอ้นิวมินโฮมินโฮคนแรกเน่วอคอลเน่แทมินเน่ผมชอบเต้นเก่ง
ครับ
โอ้คีเท่มาก
อืม
ชุดแบบว่าเหลือมากโอ้โหสีผมมาว้า Don't call me ไม่ต้องโทรมาแล้ว Don't call me Don't call me โอ้โหเพลงมาเฮ้ยฮิปฮอปนะโอ้โหเฮ้ยมันเปลี่ยนแนวไว้ใช่นี่โอ้ชุดเท่มาก
ครับ
costume โคตรเท่โอ้โหชุดแม่เจ้า ขี่เท่มากชุดหล่อมากโอ้โหเฮ้ย costume ชอบทุกคนเลยโอ้โหชุดโอ้โหเต้นอย่างโหด
แข็งแรงเหมือนเดิม
ลายโหดมากนี่ดึงดึงดึงเชงดึงช้าเน่โชว์ร้องหน่อย vocal โอ้โหท่าเต้นเจ๋งมา hook มาอ๋อ don't call me don't call me เออจำง่าย catchy ให้มียกขาคล้ายๆ เอ็น ซี ที เลย <laughs> ท่าเต้นโอ้โหโอ้โหซับมาโอ้โหเปลี่ยน feel โอ้โหแทมินลายเต้นนี่แบบสุดยอดเฮ้ยชุดเท่ทุกคนเลยชอบชอบ costume มากขี่นี่โคตรเท่เท่จริงโอ้โหอย่างโหดโอ้โหลายเต้นดุจริง เปลี่ยน beat เปลี่ยน beat โอ้โหเก้าอี้เก๋
อืม
แรปมาโอ้โหฮิปฮอป
อืม
โอ้โหมิโน
โอ้ยเหลือ
วู้โหด โอ้โหอย่างโหด
พลังมันเหลือหรืออะไรเนี่ยโอ้โห
อย่างโอ้โหอย่างโหด โคตรดุ
นึกว่าค้ำกันเลย
เฮ้ยแดนเซอร์เท่มากไอ้โมงโอ้โหเจ๋ง
อ๋อ
นี่นี่แดนเซอร์ผู้หญิงก็เท่ โอ้โหชุด Don't call me Don't call me เออร้องง่ายดิเว้ย Don't call me โอ้ยเปลี่ยนฉากเปลี่ยนฉากเอ้ยเปลี่ยนชุด ไอ้เก้าอี้นี่เก๋
ครับ
โอ้ชุดนี้ก็สวยชุดนี้ก็เจ๋ง โอ้ยเขาไอ้นี่สไตลิสต์ดีมากเก่งมาก
โอ้โหดู อะไรอยู่ที่หัวเนี่ย
อ่ะโชว์ร้องหน่อย vocal โอ้โหเนี่ยโชว์พลังเสียง ไม่ต้องโทรมาแล้ว นี่โชว์ pitch หน่อย นี่แทมินโชว์หน่อย โอ้โหแบบโชว์เสียงสูง ไม่ต้องโทรมาแล้ว เฮ้ยโอเปลี่ยนชุดอีกแล้วชุดเก๋ทุกชุด
อุ้ยเท่
ชุดเก๋ทุกชุด costume ดีจริงๆอ๋อโทรมาไม่ได้อ๋อโทรไม่ติด เปลี่ยนเบอร์ไปแล้วไม่ต้องโทรมาแล้ว นี่มีเปียโนโอ้โหเก๋สาวเก๋ โอ้โหโชว์เสียง ก็เพลงแปลกดีนะมีเปียโนเปียโนผสมด้วย
ครับ
อ๋อใช้แดนเซอร์เยอะเหมือนกัน แดนเซอร์ก็ costume ดีสไตลิสต์ดีจริงๆเพลงนี้ โอ้โหเฟี้ยวจริงๆ Don't call me SHINee
รูปโทรศัพท์
เออ
เก๋
อันนี้เป็นแบบโลโก้ของของช่อง YouTube SHINee เซเว่นอ่า โอ้โหไม่ธรรมดา อ่ะเมาส์กันหน่อย
ๆโอ้
เอาที่ชอบสุดๆก่อนเสื้อผ้า
ครับ
เป็นจุดเด่น
ครับ
ของ mv นี้เลย
อืม
ชุดเท่จริงๆ
อืม
คีย์นี่คือแบบว่าโอ้โหผมนี่แบบโดนจริงๆคือแบบ accessory อ่ะหมวก
อืม
แล้วมีคล้ายๆขนนกอะไรอีกนะแปะๆแปะๆอีกแล้วแบบว่า
อืมอืมอืม
ไอ้มินโฮเขาเหมือนมันมีผ้า bandana แบบออกมาที่หูคือแบบและไอ้แดนเซอร์ก็ชุดเท่
<chuckles> ครับ
ไอ้โม่งก็เก๋
อืม
ผู้หญิงที่แบบมีไอ้คล้ายๆ mohawk ปลอมอย่างเงี้ยเป็นไหมพรมอ่ะโอ้แล้วก็เฟี้ยว
อืม
costume ดีจริง สไตลิสต์ที่ผมให้เลยสิบเต็มสิบ
อืม
คือชุดเนี่ยเหลือเลยเออแต่ฉากน้อยไปนิดนึงนะ
ครับ
background กับ setting ฉากเหมือนเหมือนเหมือนเดิมๆซ้ำๆผมชอบไอ้เก้าอี้ที่มันลอยๆอยู่
อืมอืม ครับ
มันเหมือนโลกเนี่ยไม่มี gravity
อืม
ไม่มีแรงโน้มถ่วงแล้วเก้าอี้แม่งลอยได้เว้ยปุ๊บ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 เออนั้นก็เก๋สีผมมินโฮก็เท่เฟี้ยวเลยเพลงดี
ครับ อืม
ฮิปฮอปแบบหนึบๆกำลังแบบเออ don't call me don't call me อย่าโทรมาอย่าโทรมาเออคือแบบบอกว่าแม่งโทรมาละเออโทรมาก็ติดต่อไม่ได้ละเออ
<laughs> ครับ
SHINee นี่หายห่วง
ครับ
คือระดับแบบว่า top top ของ เอส เอ็ม อยู่แล้วก็เป็น gen ประมาณ gen สองหลังๆพวกดงบังหลังๆพวกอะไรลงมาเออแต่ก็ถือว่าอยู่มานานแล้ว
อืมอืม ครับ
SHINee นี่วงนานนานนานเลยตั้งแต่ Replay นี่คือแบบว่าเก่าพอสมควรเออแต่เพลงดีหมดผมชอบทุกชุดลูซิเฟอร์นี่โคตรมันโอ้โห Ring Ding Dong นี่ผม Ring Ding Ring โอ้โห
<laughs>
โคตรชอบ Ring Ding Dong ลูซิเฟอร์นี่คือแบบโอ้โหเพลงแม่งมันมากแบบเชอร์ลงเชอร์ล็อกอะไรก็เท่โอ้โหแบบเพลงดีหมดเพลงดีทุกเพลงอันนี้ใช้ได้เลย
ครับ ครับ
Don't Call Me
ครับ
นี่ฟังครั้งเดียวให้เริ่มติดหูเลยเว้ยเดี๋ยวดูอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้องได้แล้วเนี่ยเออ
ครับ
มันดีอ่ะเข้าคะแนนคะแนน visual MV
อืม
คะแนนเราให้ไว้ขำๆนะ
ครับ
ไม่ต้องซีเรียสเอออันนี้แล้วก็คะแนนเนี่ยไม่เกี่ยวกับเพลงไม่เกี่ยวกับท่าเต้น
อืม
ไม่เกี่ยวกับหน้าตาไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับว่า
เป็นความชอบส่วนตัว
ภาพรวม
ครับ
ของมิวสิกวิดีโอเนี้ยเรารู้สึกยังไง
อืม ครับ
เพลงนี้ผมให้ที่ แปดจุดห้า
ครับ
อ่าใช้ได้คุณบาไม่กี่คะแนน
ผมให้เก้าเลยครับ
เก้าเลยใช่ไหมเออชอบใช่ไหม
ชอบเต้นแข็งแรงมาก
โอ้คือมันแบบมันดูโอ้โหมินโฮนี่มันมันพลังมึงจะเหลือเยอะไปไหนวะโอ้โห
ครับ นึกว่าขำ
ตกใจคือมันโอ้โหแม่งเต้นที่แขนจะขาดคือแบบว่าโอ้โหแล้วเพิ่งออกจากกรมมานะ
ครับ
อยู่หน่วยนี่ด้วย
ฟิตฟิตมันฟิตอยู่
อยู่หน่วยมารีนด้วยเป็นแบบนาวิกโยธินของเกาหลีก็เลยคือแบบฝึกหนัก
อื ม ครับ อืม
ผมดูรายการนี่มา Knowing Brother โอ้โหให้สัมภาษณ์มาคือแบบมินโฮนี่ก็แบบสายบ้าพลังอยู่แล้ว
อืม อืม
คือแบบนักกีฬา
ครับ
เตะบงเตะบอลไอรายการแบบแข่งกีฬาไอดอลน่ะโอ้โหมินโฮนี่ลงตลอดคือชอบคือเป็นคนแบบ
อืม
energy เหลือ
ครับ
เข้ากรมปุ๊บผมขอฝึกแบบหนักที่สุดโอ้โห
อืมฮึ
นี่ไงเห็นเลยออกมาแม่งโคตรฟิตเออแทมินนี่เท่เหมือนเดิม
<laughs> ครับ
เต้นแทมินนี่ก็เต้นเก่งอยู่แล้วเราเราเรารู้อยู่แล้ว
อืม
main dance ของวงอยู่แล้วคีเท่มาก
อืม ครับ
คีเพลงนี้เหมือนแบบเปลี่ยน look
อืม
ชุดเชิดคือแบบเฮ้ยแม่งเฟี้ยวจริงมันโคตรเท่เลยโอนิวก็ได้โชว์
ครับ
vocal vocal main ร้องได้โชว์แบบ
อื ม
high pitch ไปอยู่สองทีเออใช้ได้คือแบ่งหน้าที่กันแบบว่าครบครันลงตัวเพลงนี้เฮ้ยชอบชอบ Don't Call Me นี่คือชอบเลย
ครับ
ใครที่เป็นแฟน SHINee ตั้งแต่ยุคเก่ายุคกลางยุคใหม่ปั่นวิว
ครับ
มาแล้ว Don't Call Me เราอาจจะ reaction ช้าไปนิดนึง
ครับ
เวลงเวลาเราเราว่างไม่ค่อยตรงกันเอออันนี้ก็พยายามแบบปั่นให้เร็วที่สุดแล้ว
อืม
อันเนี้ย SHINee เนี่ยผมชอบ
ครับ
ผมบอกคุณบัมเลยว่าเฮ้ยเพลงนี้ห้ามพลาดว่ะ
อืม
ถึงจะช้าแต่ว่าขอ reaction หน่อยเพราะวันนี้ชอบเองส่วนบุคคลอ่า
อืม ครับ
ก่อนจากไปขอบคุณทุกๆคนที่กด
อืม
Subscribe ให้ช่องเรา ขอบคุณจริงๆ
ครับ
ใครที่เซตเป็น Public เนี่ย เดี๋ยวคุณบัมตัดต่อ K-pop เออคุณบัมโรชื่ออยู่แล้วเอ
อืม
อและใครที่เซตเป็น private ไว้ไม่เป็นไร ไม่เห็นชื่อไม่มีปัญหา ให้ตัวเลขมันกระดึกกระดักอยู่ เออสองหลักแล้ว เอ้ย thank you
ครับ
ขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามช่อง ขอบคุณจริงๆ มันเป็นแบบพลังเป็นแรงใจให้แบบว่า เฮ้ย ลุย
ครับ
ทำช่องต่อเว้ย เดี๋ยวมีมาอีกหลายศิลปิน
อืม
มีมาอีกเยอะโรเซ่ผมรอส่วนตัวเลย อันนี้บอกเลยว่าผมเป็นสาวก
ครับ
วาย จี โรเซ่นี่จะแบบว่า reaction แน่นอน Blackpink เดี่ยวทำแน่ๆ เออบอกไว้ก่อนเลยว่า มาแน่นอนจัดเต็มโรเซ่นี่จัดเต็ม แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ก็ยังคอมเมนต์คุยกันได้อยู่ ใครที่ชอบช่องเราเนี่ยก็แชร์ไปเพื่อน
ครับ
ส่งต่อให้เพื่อน เฮ้ย reaction มีอีกช่องหนึ่ง
อืม
ช่องน้องใหม่เออใช้คำนี้
อืม
เป้บัมช่องน้องใหม่ reaction K-pop เฮ้ยพี่ๆเขาก็ reaction กันมันดีเว้ยเออเว้ย
ครับ
ก็ส่งต่อไปให้เพื่อนดู
ครับ
แบ่งๆไปเฮ้ยพี่เขา reaction ไม่แบ่งค่ายด้วย
ครับ
เขาทำทุกค่ายเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปเดี่ยวเดออะไรพี่ทำหมดเออ
ครับ
เราทำเราอยากทำครบเลยนะ แต่ว่าจริงๆไม่ไหว มันก็ต้องเลือกเลือกหน่อยเออ
อืม อืม
เท่าเท่าที่ได้ เพราะเวลาเรามีจำกัดอ่า
ครับ
โอเค แล้วก็ใครที่เพิ่งมาเจอช่องเรา อาจจะเพิ่งมาเจอกันจ้าเอ๋กันตอน SHINee นี่เลย Don't call me แต่ว่าคุณเนี่ย sub เรานะ เออ ดู sub us เออ Don't call me แต่ว่า
อืม
do sub us เออ
อืม
กด sub ให้ช่องเรา
ครับ
กด sub ให้ช่องเราไว้ คอนเทนต์เนี่ยเดี๋ยวมาเรื่อยๆ เพิ่มเรื่อยๆทำหลายวง แต่ว่า K-pop เนี่ยชอบชอบหมดชอบทุกวง ผมผมว่าเจ๋งทุกวงเออ
ครับ
ใครที่ยังลังเลอยู่กับช่องเรา เพิ่งมาเจอเราคลิปนี้ อาจจะคลิปที่แล้ว คลิปนู้นลังลังเลอยู่ ไม่ต้องลังเลแล้วครับ ทุกๆคนอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ได้ แต่ต้องไม่บูลลี่
ไม่บูลลี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
SHINee ไม่ต้องโทรมา แต่กด sub ให้เรา เอ้ย